เก่งยัง
ขยับขยับขยับ
ไอสัตว์กูไม่เล่นไอ้เหี้ย
ซ้อมซ้อมซ้อม
มามาดูภาพหน้าจอแล้ว มาใครเสียลูกเลยนะใครเสียลูกเตะมุม
ลูกเตะมุมโดนตบ
อุ้ยจะล้ำหน้าเปล่า เอาไม่ล้ำเหรอ
แม่เมื่อไหร่จะมีฟรีคิกเนาะ
ไม่ยิงหรอกไอ้เหี้ย
อืมคิดดีๆไอ้หนู
อืม อึ๊บ เชฟ อ่ะอ่ะอ่ะกูเห็นนะ อ่ะเหี้ยไม่
เอ้าใครโดน ไอ้นี่
บ้ากูเอาคืน ไป ไป ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
หากลับมา
ยิงให้โกเซฟไอ้เบียร์
ไอ้เหี้ย
ไปเพื่อน
ไอ้อาร์ม ไม่
อุ้ย
เข้าบอลครับผม
เหี้ย
เฮียเข้าบอลมา ไม่มีข้างหน้าเลยอะ
อันนี้ไลฟ์สดโอลิแฟน
โอลิแฟนเลยพี่ถอดเสื้อเลยปะล่ะ มาแล้วอาร์มมาแล้ว ไม่เอาเข้าไอ้สัตว์ออกเข้าเฉย
โอ้ยเหี้ย
อ่าพื้นพื้นมันเป็นเชื้อรา
ที่ไม่ดีใจเลยอ่ะไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบเลยอยาก
สุดยอดอ่ะ ไม่ดีใจเหรอ่ะ
พื้นมันเป็นเชื้อรา
อยากโดนบาบาฮะ
ยิงไป สองร้อยยี่สิบสองอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยใครจะไปรับไอ้สัตว์
มือมือหักไอ้เหี้ยรับไปอ่ะ เนี่ยไม่เอากูไม่อยากชนะแบบนี้ กูขาดทุนนะเนี่ย
โดนไปสองอ่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยขาดทุนน่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วดอกนี้ไม่เอาเข้าเอาฮา
อ้าวเอาไปก่อนไปก่อน
อุ้ยอุ้ยเฮียก้มหลบ มึงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนอ่ะ
มึงตบแบบ เกรงใจอ่ะเฮีย
เอาใหม่ เก่งยัง
เหี้ยวิ่งเลยสัตว์
ระเบิดพี่ เอาทำไมกูไม่เตะอ่ะ ไอ้อาม
อ้าวอย่าเซฟ
ไอ้ไอ้เหี้ยออกออก ไอ้ไม่เป็นไรวะ
ห่วยเอ้ย
ยาวอ่ะกูอยู่มุมนึงกูอยู่ยาวๆกูยิงเลยยิงสวน อุ้ย
ตัวไม่ได้แดดขนาดนั้นเลยวะไอ้สัตว์
มึงมีความสุขกันมากใช่ไหม ช้างเหรอ
เสื้อผ้ามันย้อนแสงว่ะแต่ยังไงดีวะ ไอ้อามไป ไม่อือ ไอ้เหี้ยไอ้ภาพมันย้อนแสงอ่ะ ล็อกก่อนล็อกก่อน เหี้ยไอ้อามโดนไปอุ้ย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 ไม่ไม่ไม่
โอ้ โดนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคุ้มอยู่ กำไรอยู่คุ้มอยู่ ต่อเป็นดอก เอาดูนะดูเขาทำซะนะ
สายตาสั้นแหละ
มองไม่เห็นแล้ว
ตัดแว่นเมื่อ
สามัคคีกันชิบหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกเลย
เฮ้ยโป๊กโป๊กโป๊กเช็คบิลก่อน
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
กูตีได้ปะ
มาได้ไงวะ
เฮ้ยอย่าเจ็บดิแง่ครับแง่ครับ
อืม เออจะไปทำมันได้ปะ
มามาเจ็บ
สงสงสารมันหน่อยได้ปะ
สงสารหัวใจพี่หน่อยเถอะ
เล่นกันสักผ่านงอเลยเฮีย
ถูกสับ
ยิงสวยที่ผ่าน
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้เช่าเหรอโอนพร้อมเพย์มา
มันคือใครวะ
ตกแต่งแล้ว
เลเอาไงปีกปีกซ้ายโปรตุเกส
ตกแต่ง มึงตกแต่งแล้วมึงเขียนให้มันดี
รุ่นต่อไปของโรนัลโด
จะเปลี่ยนเป็นไม้หน้าสามได้วะ
กล่าวตายเลยไม่ไหนเฮีย
มึงไม่กะเอามันแล้วล่ะนะ อุ้ยอุ้ย ต้องปัดอืม
กล่าวปั่นนะ
เฮ้ย เอาล่ะอาม
สักหนึ่งคอนเทนต์นี่เบียร์
เฮ้ยล้ำว่ะจาน
โอ้โห
โอ
โอ้ยเฮียเข้า
้
ทำไม
อ่ะ
ย
ได้อ่ะ มันไม่ยอมปัดเลย
อ่าแม่งเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวอ่ะอ่า
เกิน
อ่าแม่งเฟี้ยวอ่ะ
ผมโดนยิงพี่
เอาละเอา
ผมมองเลย
ยิงสวยดีไหม แต่ว่าฟุกก็ไม่ได้เฮียดอกนี้ มึงออกไปไกลด้วยนะเห็นเส้นปะ
ใครอย่าไปคิดว่าจะยิง
กูกะให้มึงปัดอย่างเดียวตอนนี้
สวัสดี
สวัสดีครับ
พูดอย่างนี้แล้วกู
ไม่ไม่
กูต้องจัดใช่ไหมเนี่ย
อ้า
อ้าว
อืมอุ้ยโดนขอบปะวะ
กูขอด้วย เล่นอะไรกันอะเล่นอะไรกันอะ กูขอด้วย
ไอสัตว์เอ้ย
เล่นอะไรกันอะ ถ้าโดนเตะมุมโดนตีหัวเลย
เวลาเหลือเยอะแยะเลยเวลาเหลือเยอะแยะเลย
ไอ้แบมแบม กูกูไม่สามารถทำน้องพวกนี้ได้ไอ้แบมมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวใครยิงเข้าเดี๋ยวมีแชมเปญนะ
จำเป็นเลยอ่ะเก็บไว้กินเถอะจาน
เออแต่เชื้อรามันเต็มพื้นเลยนะมันไม่ดูแลเลย
ใช่ไม่ค่อยดูแลครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้าตากูจริงจังสัตว์เลยป่ะวะเอาเอา
โอ้ ยลมลม
ไปไหนแล้ว ฮึบเอาละ เอาละ มึงต้องปัดแหละลูกเนี้ย แล้วกูก็ไม่ยิงด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บยิงปัดดิโอ้ย
มาโดนไม่โดน
บอกแล้วเดี๋ยวค่อยเบิกค่อยเบิก
โอ้โหเรียบร้อยดิอย่างงี้อ๋อยังเหรอ
ยังยังยัง
เฮียรอรับเลยสัตว์เมื่อกี้
ไม่รู้ตีใครกูเก่งไว้ก่อนไหม
โอ้ยลูกนี้หายแล้ว
ไม่ เข้าเลยไม่ว่าดิ
มันจะยิงยังไงดีวะ
เข้าอัมอัมยิงเข้า
ไอ้ไอ้เหี้ยมันเอาอ่ะ
พี่โอลิกี้วะ
จะเอาห้าห้าใช่ไหม
แต่ว่าห้าไอ้สัตว์
อันนี้คือสี่ห้าหรือห้าแล้ววะ
สี่ห้า
อุ้ยสองนาทียาม ขออีกสักมุมวะ
สักมุม ก็อีกสักโป๊กวะ
เอาละเอาโอ้โหไม่มีเลยข้างหน้า อืม อีกสักมุมไปขออีกสักมุม ขออีกสักมุมอุ้ยสวยๆมันไม่มีใช่ไม่มีคนละเกมกัน
มาแล้วหนึ่งโอ้
นาทีสุดท้ายเพื่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก ไม่ไม่ไม่มึงอย่าหันมายิงแล้ว วีอาร์เฮียต้องสามนาทีแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไปเพื่อน ปัดขาไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยเต็มมือเลยจ้ะ
เว้ ย จบครับจบครับผมสรุปผม
ไอ้เหี้ยนี่โดนดิ
กำไรอะ
โดนไปหลายดอกอยู่ ดอก